น่วยไอ้เจ้าช pues nah, ิ้นหนึ่งเนาะชิ้นนึงร้ม้าลำปางวัดพาตหลวงลำปาเอองนึ่งเนหน่ละตหนึ่งละนอะหน่งละเนนี่จ้

Louvado é ใช้มือขวามือหมั่นทเมืองเก่าครับตัดมคูเมืองเก่า

ออกมาครับเ้าะแค่หนึ่งตัวนะเาะค่หนึ่งตัวเด็กอนเดนมน,น,นอนนอนหน่อยนหนึ่งก๊อปใสติดเตานะ 当时那个打龙。啊

งงนพนักงานมาเทวีพนาจงามาเีวีบ่นอน้ำบ่อน้ำจากสิที่ในหลวงรอสิบปไมอาบครับลงดูได้ที่ในหลวงรซอสิบไม่อาบที่ขึ้นคลองลาดนะครับอย่ากอดองเท้านาร้อนนะ tăng tăng lên nên mong cái lúc bạn người ta lấy khâu là cái gì ó lúc bạn đi cơ về từ văn giữ tạc cầu nữa người ta tốt lăng người ta lụa lũ... ít à, đồ ừ. hốt tay vẫn đi cứ ngồi hốt tay cắn tít lấy càng lúc bạn đi nữa chú cho ít chẳng chóng là là cái tí tắm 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 nó có tắm tắm tỏ, tắm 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 nàng nữa tắm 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 hả tắm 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 cao tắm

ยาอช่วยเวช่ว oh. ย oh. no, so ิดชวกูเ hmm. ต okay. ้เด uh ีสุดอ๋อกินนั่งกูเนอ้ออเอเออโยนหน่อยโยนเจ้ามังคุดดูเจ้าแม่อันนี้ใส่ถุงไว้แม่เดี๋ยวจะเอาไปด้วยอันนี้เอาไปไหว้แม่ไหว้แม่ขึ้นมาแก่มาทีต้องถึงเนี่ย กบละแม่เราเถียิมันจงนั่งระเจ้าเนาะไอ้มาจะได็เจ้ามันจะเจียงใหม่เจ้าคนเจียงใหม่หเจ้าไว้นี่ก่อนนะแม่เนาะแป๊บนึงมาใจตังเจ,จ้าจไปทำแม่จำมะเทวีได้นอน,ะนเออ चम तो नहीं था कि टाइम टांग तो नहीं था ये टाइम वाज था तो टच नहीं मुझे समझ नहीं आ रहा था कि क्या करना है chút cho bay lấy, nó honda tung nàng. Yatakamunzoo. Nakamunzoo. On nga tung nàng thua. On nga. cái nga. On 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 nó On nắng cả tôn On nga. Hả? Ôn nắng cả Ôn nắng. On nga. On hay On Còn On nga. mua đi này nga. On nga. จะกี่สองถุงตะกี้สองถุงะีถุงเจ้าี่ถุ้วก็ขนมอีขนมใจละขนมใจละโอเคเก้าไปกินกินเจ้าจ้าเจลาจ้าอันน้จะก้างเจ้าลูกเชนหนึ่งอยู่เนอ ที่สอนรามตัวเนื้เจ้าสอนรามตัวเน้อหนิเจ้าสอนรามสอนรามหลอนะเจ้าสอนรามเป็นพุนำกำลังนำทางอยู่ลาไปสอนหอยจก็ไัใจ้เนอะใกล้หรือพี่อ้อมเอเออชัดางดี้ไปชัดทางปก็จะก็ชอบจะพูดลังจังเหรอ